สวัสดีค่ะ อนงค์ วงแวงค่ะ รถโซมปวดขา ขาหัก เอ็นขาด เย็บ สามสิบ เข็ม แล้วก็เป็นไมเกรน ปวดหลัง ตีนมือชา ปวด ปวดตาม ปวดตามตัวนะคะ พออยู่ไปได้สักพักหนึ่งก็ ปวดท้องก็ไปหาหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก ก็ไปตัดมดลูก พอตัดมดลูกเสร็จ อยู่ไปได้พักหนึ่งก็ ปวดแขน พังผืดค่ะ ก็ไปผ่าพังผืดออก ก็อยู่ไปได้อีกพักหนึ่งก็ปวดฟัน แล้วก็ไปผ่าฟัน แล้วก็มันก็ปวด มันก็ ปวดมาเรื่อยๆ ก็กินยาตัวไหนก็ไม่หาย กินยาตัวไหนก็ไม่หาย ไป หาหมอฉีดยา ก็บรรเทาปวดเฉยๆ เพราะว่าท้องเราผ่าอยู่แล้ว ตัดมดลูกไปข้างหนึ่งก็มันก็ปวด มันก็เจ็บ มันก็อะไร ทำงานหนักๆ มันก็เจ็บ มันก็ปวด แล้วขาใส่เหล็กมันก็ปวด แล้วมันก็บวมขึ้นมาอย่างนี้อยู่มาก็น้องคนนี้เขาก็ไป เขาบอกว่ากินกาแฟไหม เขาบอกว่ากินอยู่แต่ไม่ถนัดเท่าไหร่ เขาก็ให้ชงกาแฟให้กิน แล้วก็ให้ยาให้กินอีกเม็ดหนึ่ง กินไปแล้วมันก็ปวดมากเลย ปวดปวด ปวดมากแล้วก็ไปฉีดยาอีก ฉีดยาแล้วก็ยังไม่หาย มันปวดมากแล้วก็ไปเอายาที่ภูพานเภสัชมากินอีก แล้วตอนเย็นเขาก็ไปหา เขาบอกว่าเป็นยังไงบ้าง บอกว่าไม่ไหวแล้วยาเธอนี่ปวดมากเขาบอกว่าปวดก็ต้องกินก็ต้องทน เขาบอกว่าปวดก็ต้องทนนะ ต้องกินถ้าอยากหาย ก็บอกว่าพี่ไม่มีตังค์ซื้อหรอก เขาว่าถ้าเป็นสมาชิกก็พันกว่าบาท พันเก้า เขาก็ว่าอย่างนี้พี่ไม่มีตังค์ซื้อแบ่งพี่ได้ไหม เขาว่าแบ่งได้ เพราะว่าแบ่งได้ก็นี่ก็เอามากินแพงหนึ่ง กินไปเม็ดที่หนึ่งก็ไม่ ก็ยังปวด เม็ดที่สองก็ยังปวด เม็ดที่สามก็ยังปวด พอเม็ดที่สี่ก็ หายปวด มันก็ไม่ปวด ตีนซามือซา ไมเกรน ความดันอะไรมันก็หายหมด กินแผงที่สอง พอแผงที่สองเสร็จที่นี่เหล็กที่มันดุ้งขึ้นมา เราทำงานหนัก มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ มันก็ยุบ มันก็ยุบหายไปเป็นปกติ ตอนนี้ก็หายเพราะก็กิน ตัวนี้แหละค่ะ กินสมุนไพรตัวนี้แหละค่ะ แต่ที่นี่ก็ มันก็ดีขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ปกติดี ก็ทำงานได้ปกติ ขุดดิน ทำงานก่อสร้าง ทางหญ้า ทุกอย่างได้หมดทุกอย่างค่ะ ก็เหล็กก็ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีปัญหาก็หายปกติ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ